เอาแล้วเอาแล้ว ใครโดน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  เนี่ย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  นี่เอา ยืนหล่ออยู่ใส่ยืนหล่ออยู่ โอ้ โดนกันทั่วหน้าเล่นสงกรานต์กันแล้วเหรอ
แล้วกล้องถือพร้อมพอดีด้วย
โอ้เด็กๆวิ่งมาลุมรึบ เห็นหมดเลยทันพอดีแล้วต้องระวังตัวด้วยเราก็จะโดนเหมือนกัน เอาตะกล้อง ตะกล้องเล่นนะ เราจะลุกแป้ง ทาดิทาทาดิหน้าเนี่ยเนี่ยคุกคุกเกี้ยวคุกเกี้ยว ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยเอามานิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
ต้องถามกล้องว่า เมื่อไหร่กล้องมันจะหายเป็นใบสักทีวะ ดูไลฟ์ระหว่างทอนกล้องเป็นใบทุกวันเลย
แล้วก็เป็นเด็ก
เจ๊ขวัญเนาะเป็นเรื่องที่
แล้วก็
เจ๊พี่ขวัญเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเด็กด้วยเป็นเด็ก
ตอนนี้ไลฟ์
กูเห็นตั้งท่ากันตรงนู้นแล้วเห็นตั้งท่าแล้วตัดไม่รอดแน่แต่ออฟไม่รอดแน่ เออ โอ้โหเล่นกันอย่างงี้เล่นสงกรานต์กันก่อนแล้ว อ๋อนี่โดนนิดเดียวแปะนิดเดียวเบาๆเบาๆ อ่านิดเดียวไม่เยอะ นิดเดียวนิดเดียว โดนโดนไอ้ยี่หมูก็โดนดิก็โดนเนี่ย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 
เห็นไหมขอ
เบาๆเบาๆเบาๆ
แข็งแรงนะคะ
เบาๆเออ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้โห แม่เจ๊แฟงเล่นแล้วนะเจ๊แฟงเจ๊แฟงเจ๊แฟง จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ยเอาเบาๆเบาๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออ โอ้โดนมาโดนนะ โดน เออ นี่มีคนเดียว
สายันสนุกสายันสนุกมากนะ
ไอ้หมูไอ้หมูก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
โอ้โหดูสภาพเขา
ตั้ม ตั้ม นี่ไอ้หมูก็โดนเนี่ยโดนแล้ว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 อ้าวน้องเคฟ โอเคโดนกันนิดหน่อย นี่นี่นี่ มานิดหน่อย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 เนี่ยขอบคุณครับโอ้มันเล่นกันเละเลย โดนสิครับ อ่าโดนจนได้ โดนสิครับ เอาเต้นเอาเร็วเต้นเร็ว เต้นเร็วเต้นเร็วเอาตาพายโดนน้ำปลาไม่มีใครเข้าเลยไม่มีใครเข้า เต้นเอาน้ำเปล่าไม่มีใครเข้าเอาเลย เอาละวะ เปิ้ลโอ้ ไม่มีใครเข้าเต้นเลยว่าเอาน้ำปลาขู่ไว้ ปาด เด็ก อ่าสงกรานต์เลย หน้าแบบโทรมมากเลย โดนจนได้ครับ เอาละเด็กวิ่งไปดูเลยเลย ไม่ไม่น้อยแล้วกล้องสุดท้ายก็โดนอยู่ดี เออนู้นมาคนนี้มาเรียบร้อย ปาด อันนั้นหนักสุด ออฟออฟหนักสุด ออฟหนักสุดอ่า อะไรวะโดนจนได้ เสียง โอ้ คนไทยเยอะแสดงว่าคนรักเยอะ ใครต้นเหตุใครต้นเหตุ เอาแล้วตะโยโดนลุมแล้ว ตะโยโดน <laughs> ไอ้บีมบีมตามเร็วตาม <laughs> เอาเร็วตะโยโดนลุมเอ้ยโยโดนแล้ว <laughs> เอาเร็ว เออ <laughs> ยิ่งหนียิ่งโดน เอาเอาไอ้โยหนีไปนู่น ยิ่งหนียิ่งโดนครับยิ่งหนียิ่งโดน เอาลุมเลย ว้าไม่รอดไม่รอด นี่ไม่น้อยหน้าเฮียหมูแล้ว
แม่งเลยนี่วิ่งจนเหนื่อยอ่ะ
นี่นี่ไม่น้อยหน้าเฮียหมูเลยนะ นี่นี่ลูกรักนี่ตัวดีเลย บีมไล่ บีมไล่ นั่นนั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว สุดท้ายไม่รอดสุดท้ายไม่รอด โดนฉันได้
หนีไม่รอด
หนีไม่รอด
โคราชทุกคนนะคะขอลูก
ยิ่งหนียิ่งโดน ชมรมหน้าขาว แสดงว่ามีแต่คนหน้าดำ วันนี้หน้าขาวหมดแล้ว
แอบถ่ายดูดูหน้ารถพี่อาร์ตเต็มเลย
โอ้อาร์ตเนี่ยอาร์ตเนี่ยอาร์ตอาร์ต
โดนตรงไหนก็โดน
อาร์ตจะโดนไหม อ้าวนายเหี่ยวก็โดนเขาเนี่ย <laughs> นายเหี่ยวก็โดนไม่เหลือ เออเนี่ยเนี่ย อ้าวตาอาร์ตตาอาร์ตตาอาร์ตปิดกระจกเลยเลยตาอาร์ตปิดกระจกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคนนึง
โอ้วันสงกรานต์นี่ใส่เละเละเทะ ใครไปเล่นวันสงกรานต์ดีเละเทะ วันแสดงลิเกวันสงกรานต์อ่ะ โดนทุกคนเอาแม่เครื่องยังโดนอ่ะ เอา เอาแม่นั่นก็โดน โอ้ เก็บบรรยากาศนะช่วงท้ายของงานที่ปราจีนบุรีนะครับ เอ้าพี่นุ่นก็โดนนะน่ะ พี่นุ่น ฮะสวัสดีครับ พี่นุ่นก็โดนนะน่ะโอ้ไม่รอดน้องนัทน้องนัทนุ่นโดนหมดเลย โดนทุกคน เอา โอ้แต่ตอนเราเขาเขานั่งคุยงานอยู่สายไม่ได้น้องแนทน้องนุ่โดนหมดเลยว่ะ <laughs> โดนทุกคนไม่มีใครรอดดีกว่า แนทนุ่โดนทุกคนอ่ะ เอาวะเอาเขาจะถ่ายภาพรวม เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปรวม โอ้ ทำไมยืนเป็นแผงขนาดนั้น เอากล้องนี้เอากล้องนี้กล้องพิโยกล้องพิโย
ภาพธรรมดาเนาะ
เอากล้องพิโยเลย กล้องนี้มันถ่ายวิดีโออยู่
ย่างนี่ลอง
แป๊บนึง
หนึ่งสอง สามหนึ่งสองเอาเปลี่ยนห้ามา มาเปลี่ยนไปเรื่อย ไปเรื่อย โอเค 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 โอเค
ศิลปิน ศรรักเพชรวิเชียร เล่นสงกรานต์กันแล้วอะไรเนี่ย อะไรเขาวะ เอาแล้ว ตาเติ้ลเล่นอะไรเนี่ย
ทุเรียนให้ตอง
อ๋อเอาทุเรียน <laughs> ต้องไม่ชอบทุเรียนเหรอ
ใจร้ายอ่ะ
ต้องไม่ชอบทุเรียนเหรอ
ปลาเสื้อ เอาใหม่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 ไม่กดถ่าย
เล่น เล่นเล่น <coughs>
ได้ค่ะ
ต้อมต้อมถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว ต้อม ต้อมมา ต้อม ถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว จะเอาสักรูปเลย
เซลฟี่เนาะ
อืม รูปไม่มีเวลาทำเลยอ่ะ ไม่มีเวลาทำรูปโอเค
อุ้ยทำไมสภาพหนูแบบของกินอะไรหนูเนี่ยของของไปก่อน
เออไม่เป็นไรเลย
เติ้ลบ๊ายบายเติ้ลมาเมืองกวน
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรเจอกัน
อุ้ยทุเรียน
<laughs> มา โอเคหนึ่งสองสาม หน้าขาวเหมือนกันเลยหนึ่งสองสาม อ่าโอเคขอบคุณครับ สาวๆเขาถ่ายรูปกัน สุดแล้วไม่มีใครรอดครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งน้องนุน้องนัทน้องนุ่นโดนทุกคน พ่อก็ไม่รอดดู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 พ่อก็ไม่รอด หน้าตึงเลยดูดิดูพ่อก็ไม่รอด เอาพ่อมาขอขอน้ำผ้าบัตรทาไอ้นี่นะทาเด็กดอยเด็กดอยนี่หนึ่งสองสาม เออพ่อก็ไม่รอดนะ
ครับผม
ไปละมุบเอานั่นก็ไม่รอดโดนทุกคนนี่ <laughs> โดนทุกคนเอาแล้ว
โอ้ยก็ห้าวคนรู้
<laughs> ลุมโดนลุม
ไม่ยอม
<laughs> ไม่ยอมก็โดนเนี่ย
เหนื่อย
ยิ่งวิ่งเอาน้องนุ่นก็โดนหนูหนูลูกทา อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อ่าโอ้นี่ก็ไม่รอดเห็นไหมเนี่ยไม่รอด
นี่ต้องผมได้อย่างพี่นี่
<laughs> นี่นี่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปใส่แป้งหน่อยถ่ายรูปใส่แป้งได้ได้ลองถ่ายรูปใส่แป้งหน่อยเร็ว หนึ่งสองสามเอาเอาหน้าชี้หน้าหน่อยนี่ไม่รอด เออคนไม่ <laughs> เอาครับ ไปเลยเอาเหลือน้องนุ่นเหลือน้องนุ่น นี่นี่นี่ดูคนนี้ก็ทำ
โดนเลย ไม่เขาบอกว่าถ้ารักมากให้ทาเยอะ
นั่นไง
อ๋อแป้งเขาเหลือป่ะ แป้งเขาเหลือ
โอ้ยวันนี้ในในแหโดนหนักที่สุดเลยนะแห ในแหบนเวทีนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะครับ